พิธีบำเพ็ญกุศลอาราธนาพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมอุทิศถวายเจ้าประคุณสมเด็จเป็นวาระพิเศษประจำภาคบ่าย ของวันอาทิตย์ที่ 2 เดือนมีนาคมพุทธศักราช 2557 โดยครอบครัวมหาดำรงกุลนำโดยคุณแม่กัลยามหาดำรงกุล รับเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลเพื่อบูชาพระคุณพร้อมอุทิศถวายเจ้าประคุณสมเด็จประจำวาระนี้ บัดนี้พร้อมแล้วลำดับนี้ขอเชิญคุณกฤษดามหาดำรงกุล จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขอเชิญคุณวิภาวรรณมหาดำรงกุลจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกหน้าพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม และขอเชิญคุณแม่กัลยามหาดำรงกุลจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยหน้าโกศถวายเจ้าประคุณสมเด็จ
ยังพันเตวิสุงวิสุงดักนาทายะติสรเนนะสหปัญจศีรายาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงดักนาทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงดักนาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะชัปปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศล ธรรมาอกุศล ธรรมาอัพยากตาธรรมากตเมธรรมากุศล ยสมิงสมัยเยก มาวจรังกุศลังจิตตังอุปานังโหติโสมนัสสะหคตญาณสัมปยุตตังรูป รัมมนังวาสัทธารัมมนังวาลสารัมมนังวาโปต ภารัมมนังวาธัมมารัมมนังวายังยังวาปนาลาภตสมิงสมัยเยภาโสโหติอเวเกโปโหติเยวาปนตสมิงสมัยเยอัญเยปิอาติปติจสมุปปันนาอรูปิโนธัมมาอิเมธัมมากุศลา ปัญจขันธารูปขันโธเวทนาขันโธสัญญาขันโธสังขาราขันโธวิญญาณขันโธตถกตโมรูปขันโธยังกินจิรูปังอติตานาคตปัจจุปันนังอาชตังวะพหิทาวาโอลาริกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายังทุเลวาสันติเกวาตเทกัจจังอภิสัญโยหิตวาอภิสังคิปิตวาอายังวุจติรูปขันโธ สังฆโหอสังฆโหสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปโยเตนะวิปโยตังวิปโยเตนะสัมปโยตังอสังฆหิตังชปัญญาติโยขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติโภคลปัญญาติกิตาวตาโภคลานังโภคลปัญญาติสมยวิโมตโตอสมยวิโมตโตโกปธรรมโมอโกปธรรมโมปริหานธรรมโมอปริหานธรรมโมเจตนาภาโพอนุลาคณาภาโพปุตุชโนโคตระภูพโยปรโตอภโยปรโตภาภะขมโนอภาภะขมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภเลติโตอรหาอรหาตายปฏิปันโน ปุคโลอุปลาปฏิสาจิกาทปรมาเทนาติอามันตายโยสาจิกาโทปรมาโทตโตโสปุคโลอุปลาปฏิสา
จิกาตปรมา
เทนาตินะเหวังวาตาเพอาชานาหินิกหังหันจิปุคโลอุปลาปฏิสาจิกาทปรมาเทนะเตนวัตเรวัตเพโยสาจิกาโตปรมาโทตโตโสปุคโลอุปลาปฏิสาจิกาทปรมาเทนาติมิชา เยเกจิกุสลาธัมมาสพเพเตกุสลมุลาเยวาปนกุสลมูลาสพเพเตธัมมากุสลาเยเกจิกุสลาธัมมาสพเพเตกุสลมูเลนะเอกมูลาเยวาปนกุสลมูเลนะเอกมูลาสพเพเตธัมมากุสลา เหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานปัจจโยมาคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอาติปัจจโยนาติปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
พระพิธีธรรมได้สวดพระอภิธรรมจบลำดับนี้ขอเชิญคุณแม่กัลยามหาดำรงกุลคุณกฤษดามหาดำรงกุลคุณสุภกฤษมหาดำรงกุลและคุณสุรินยามหาดำรงกุลถวายเครื่องไทยธรรมแก่พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม และลำดับนี้ขอเชิญคุณแม่กัลยามหาดำรงกุล คุณกฤษดามหาดำรงกุล คุณสุภกฤษมหาดำรงกุล และคุณสริญญามหาดำรงกุล ทอดผ้าไตรบังสุกุลอุทิศถวายเจ้าประคุณสมเด็จ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปจิตวานิโรชันติเตสังอุปสโมสุโค ยะถาวาริวหาปุลาปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถา มณิโชติรโส ยะถา
ปิ
ติโย วิวัชชันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิ วาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอาทาสิเมอากาสิเมยาติเมตตาสขาจะเมเปตานังทาคินังทัชชาปุเปกตมนุสรังนาหิโลนังวาโสโกวายาวัญญาปริเตวนานตังเปตานมาทายะเอวังติ ติยาตโยอายัญจะโคทาคินาทินาสังคัมหิสุปฏิติตาทิคาราตังหิตายาสถานโสอุปกาปฏิโสยาติธัมโมจะอายังนิทาสิโต ตานปูชาจักตาอุลาลาภลัญจะ โขนมโนปทินังตุมเหหิปุญญังปสุตังอนาปกันติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทาโสติภาวันตุเต
พิธีบำเพ็ญกุศลอาราธนาพระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมถวายเจ้าประคุณเด็จประจำวาระนี้ได้เสร็จพิธี ลำดับนี้ขอเชิญคุณแม่กัลยามาดำรงกุล เป็นประธานกราบลาพระรัตนตรัยหน้าโต๊ะหมู่บูชาพร้อมกราบสักการะเจ้าประคุณสมเด็จเบื้องหน้าโกศ ในนามคณะสงฆ์วัดสระเกศราชวรมหาวิหารซึ่งมีพระเดชพระคุณพระพรหมสุธีเจ้าอาวาสวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร เป็นประธานขออนุโมทนาสาธุการในกุศลเจตนาของครอบครัวมหาดำรงกุลนำโดยคุณแม่กัลยามหาดำรงกุล ที่ได้มารับเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศล ด้วยระลึกถึงพระคุณแห่งหลวงพ่อเจ้าประคุณสมเด็จอาราธนาพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม ถวายเจ้าประคุณสมเด็จ ในวาระนี้ ในนามคณะสงฆ์สระเกศราชวรมหาวิหารขออนุโมทนาสาธุการเป็นอย่างยิ่งไว้ในโอกาสนี้